พี่น้องครับข่าวด่วน เพิ่งลงจากเครื่องบินมาจากประเทศออสเตรเลียจะมาเล่าความเคลื่อนไหวของคนไทยในออสเตรเลียของการต่อสู้เพื่อบ้านเมืองให้พี่น้องได้รับทราบครับพี่น้องพบกับคุณนพสิทธิ์อิทธิวัฒกุลทนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องพันธมิตรที่รักทุกท่าน ผมเป็นคนกรุงเทพ แต่ไปมีครอบครัวที่ราชบุรีจึงเป็นพันธมิตรราชบุรี พี่น้องครับ จากการที่ผมได้เดินทางไปเที่ยวเมืองประเทศออสเตรเลีย เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2553 ผมไม่คิดเลยครับว่า ในนครซิดนีย์ และเมืองอื่นๆยังมีพันธมิตรอีกมากมายครับ ด้วยบรรยากาศ ของประเทศออสเตรเลีย ที่มีความเย็น และมีความร้อน และมีความหนาว ในเวลาเดียวกันในเวลา1 วัน และ ประเทศออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศหนึ่งที่ น่าสัมผัสและน่าท่องเที่ยว พูดง่ายๆว่าเราอาจจะใช้เวลาประมาณ3 เดือนหรือ6 เดือนเคยเที่ยวประเทศออสเตรเลียได้ ครบถ้วน ผมขอวกเข้ามาพูดถึงเรื่องพันธมิตร พอดีผมได้ไปมีโอกาสไปเที่ยว ที่อ่าวฮาร์เบอร์ ประมาณปลายเดือนมกราคม ผมก็ไม่ทราบครับเขามีการชุมนุมพันธมิตรที่นั่น ได้มีเจ้าสัวคนหนึ่งซึ่งเป็น แกนนำ ผมก็ไม่ได้ทราบชื่อครับเพราะผมไม่ได้ไปละลาบละล้วงเขาเพราะเราไม่ได้เป็นคนออสเตรเลีย เราเกิดในประเทศไทยและไปเที่ยวที่ออสเตรเลีย เขาก็มีการชุมนุมเหมือนอย่างพวกเราครับ มีคนทั้งหมดประมาณ 400-500 คน ที่ริมอ่าว ประโยคหนึ่งเขาได้พูดว่า ถึงแม้เขามีชีวิตอยู่ต่างประเทศ แต่ผืนแผ่นดินไทยนั้น จะต้องหวงแหนเพื่อลูกเพื่อหลานเรา ประโยคที่เขาพูดประโยคนี้นั้น เป็นประโยคที่กินใจผมอย่างมาก ผมจึงได้มีโอกาสเข้าร่วมชุมนุมกับเขาเป็นเวลา2 วัน เข้าใจว่า เขาจะมีการชุมนุมกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ พร้อมๆกับที่กรุงเทพ แต่ท่านพี่น้องครับ ประเทศออสเตรเลียนั้น เป็นประเทศธุรกิจ อะไรก็เป็นเงินทั้งหมด ตอนนี้เงินดอลลาร์เขาแข็งกว่าเงินอเมริกาด้วย พูดถึง พันธมิตร ที่เมืองซิดนีย์และเมืองใกล้เคียงแล้ว เขาได้ส่งกำลังใจฝากผม มายังพี่น้องชาวกรุงเทพที่ได้ชุมนุมอยู่ที่สะพานมัฆวานแห่งนี้ นะครับขอให้พวกเราทุกท่านได้ส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องพันธมิตรที่ออสเตรเลียด้วยครับ เราคงไม่โดดเดี่ยวครับ เรามีพวกไม่ว่าที่อเมริกาหรือที่ออสเตรเลียและประเทศอื่นๆถ้าผมมีโอกาส คราวหน้าผมจะไปอีก และคงไปร่วมชุมนุมกับเขาที่นครซิดนีย์สวัสดีครับ
พี่น้องครับ บางครั้งด้วยความหลงลืมว่าพี่น้องคนไทยอยู่ทั่วโลกข่าวสารที่มาจากสหรัฐอเมริกาก็มากันมาก คราวนี้ก็ได้รับรู้แล้วว่าพี่น้องพันธมิตรในออสเตรเลียมีกันมากครับพี่น้องปรบมือให้กับพี่น้องพันธมิตรในออสเตรเลียด้วยครับ และวันสองวันนี้นะครับพวกเขาก็จะทำกิจกรรมใหญ่นะครับที่อ่าวฮาร์เบอร์ครับ